พอวางไหน <laughs> พอวางได้พี่น้อง
พี่น้อง ให้ท้ายคลิปให้ลูกกดแล้วว่าวางไหนปะนะ เออก็ต้องเว้าดอก
มาเบิ่งเด้อ
ไปจะเว้าเอง
ยกยกขี่ควายติ
ยกขี่กล้วยเก็บขี่กล้วย
ยกขี่ควาย
ปุ๋ยเขาเรียกว่าปุ๋ยคอก
ฝนก็สิตก มาเก็บขี่
งัวก็อยากเข้าคอก
มาเก็บขี่ให้ควายพะนะ โอ้ย
ปุ๋ยคอกครับอันนี้คือปุ๋ยคอกที่มันแห้งแล้ว
อันอันนี้คือผักวงติเลยมาเก็บ
อันนี้ผักบุ้งหมอลำใจเกินร้อยบ่ได้ไปเฮ็ดแนวอื่น
มาเก็บขี่ควาย
หรือผู้ใดมีงานสิจ้าง
หรือผู้ใดที่มายกซอยก็มายก
บ่ได้มายกซอยดอกมันสิแล้วแล้ว อันนี้สิเก็บออกจากคอกคอกควายให้ อีพอ พอแย่สังกะถาเอาลูกเขาคอกที่พุ่น ซ่องมาทางพุ่นเดี๋ยวนี้ พอแย่กะถาเอางัวเขาคอก ปกติบ่ได้เขาคำปานนี้ มันยังมาเอามาทำความสะอาดคอกให้ ก็เลยเฮาก็ได้ประโยชน์เฮาได้ก็ได้ปุ๋ยคอกนะครับ มื้อนี้ได้แม่กับได้เอื้อยมาซอย
เอาฝนตกแล้วบ่
ผมได้แล้ว อันนี้ไปถับไปใส่
หนักบ่
บ่หนักดอก อันนี้ไปใส่ค่ะ
บ่หนักบ่หนักแต่เหงื่อแตกว่าติ
มันห่อนพี่น้อง อันนี้สิยกไปเลี้ยงไปทางปุ่นเห็นเป็นระเบียบ อ่ะว่าข่อยเฮ็ดหม่องไว้แล้วมันไปบ่มันบ่เป็นหยังดอก
อืม
มันเป็นระเบียบแล้วแต่มันมีหม่องวางอยู่พุ่น อืม มีหม่องวางแล้วอันอันเอาห้องไว้แล้ว แล้วพี่น้องพามาเก็บมันเป็นระเบียบให้เบิ่ง
อัน
พอเอากล้วยมาเขาได้แล้วเด้ เลี้ยงหญ้าอยู่บ่